<laughs> ตอนนี้นะดอกรักไปไม่ไหวแล้วปวดขานะครับ ขอนั่งตรงนี้เลยนะฮะไม่อายใครแล้วนะครับนะฮะ <laughs> เพราะว่าปวดขาเพิ่งจะไปฉีดยามาเมื่อวานนี้นะครับนะฮะก็เลยต่อแถวเขาไม่ไหวแล้วนะฮะก็เดี๋ยว จะกลับกันแล้วนะครับยังไงก็เป็นบารมีเป็นบุญวาสนานะที่ดอกรักได้มากราบหลวงพ่อรวยนะที่วัดตะโก อำเภอ ภาชีนะจังหวัดศรีอยุธยานะครับนะทีแรกว่าจะบุญไม่ถึงนะครับผมนะตอนนี้นะฮะ บุญถึงแล้วนะครับ ไปกราบท่านมาแล้วนะครับ ตอนนี้จะย้อนกลับแล้วนะครับดูนะครับที่ดอกรักนั่งอยู่นะฮะดอกรักนั่งอยู่นี้จะเป็น ผู้คนที่กำลังจะเดินเรียงแถวกัน เพื่อที่จะไปกราบ สรีระของหลวงพ่อรวยอยู่ใน พระเจดีย์ใหญ่ที่เป็นสีทองนะพระเจดีย์ใหญ่นะครับนะพอดีดอกรักเองก็จำลองภาพขึ้นมานะว่าเดินไม่ไหว <laughs> นะคืออยากจะได้ภาพตรงนี้นะครับ มันสวยงามมากนะครับนะยังไงก็ถ้าหากเพื่อนๆนะครับ ถ้าหากว่ายังไม่ได้มานะครับได้เห็นเฟซดอกรักแล้วนะฮะมาได้เลยนะครับ มากราบขอพรท่านนะครับ ถ้าเป็นวันเสาร์วันอาทิตย์นะคนจะเยอะนะอย่างวันนี้นะฮะแต่ถ้าหากว่าเป็นวันธรรมดาก็คงจะมีอยู่ครึ่งหนึ่งของวันนี้นะครับนะฮะ <laughs> พอทีแรกก็ไม่รู้นะว่าเส้นทางไปไหนมาไหนนะถ้าใช้โทรศัพท์ด้วยนะจับมา <laughs> นะครับ เดี๋ยวจะย้อนกลับไปที่เมืองเก่ากันนะครับนะฮะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆนะฮะถ้าหากว่าได้ชมแล้วนะครับ ถ้าหากว่าอยากจะเห็น อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็เข้าไปใน YouTube ของตองรักได้เลยนะครับนะ YouTube ของตองรักจะมี 2 ช่องด้วยกันนะ ช่องแรกนะฮะดอกรักดอกตะแบก ช่องที่ 2สำลิดแสงเรืองนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้อาจจะเป็นคลิปสุดท้ายของที่มากราบหลวงพ่อรวยนะครับ แล้วก็คงจะ ไปหารถแล้วกลับบ้านกันเลยนะครับโชคดีทุกท่านนะครับ บ๊ายบาย